ครับเราจะลองคูโบต้า ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า รุ่นยอดนิยมนะครับ ท่านลูกค้าสนใจรุ่นไหนเนี่ยทักมาเลยนะครับผมนี่ตามที่อยู่ตามเบอร์โทรนี่เลยครับ เนี่ยเราก็จะคัดเครื่องอย่างนี้ให้เลยเนี่ยเครื่องสวยๆกริบๆสภาพนางฟ้าไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับอ่าให้ดูความสวยก่อนนี่ โอ้ยน็อตยังขาวเลยไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมๆหมด ไดยังเหลืองๆเลย เห็นไหมครับทางร้านเราลองเครื่องเราก็จะผ่านน้ำให้ น้ำมันเชื้อเพลิงเอาไว้บนอ่าคุณลูกค้าไปเอาไว้บนนิดเดียวไม่ต้องใช้ติ๊กใช้แล้วปล่อยไหลลงเนี่ยได้ไม่ต้องใช้ติ๊กไปฟังเสียง อ่า โอ้ สาวครับเสียงนิ่มกริบเลยอ่ะ เอานะขาวแวบเลยน้ำมันยังดิ้นไฟดีครับเห็นไหมครับโอ้น้ำมันยังกริบเลยนะ อ่ะเปิดโชว์หนึ่งวันโชว์ เล่นให้ฟัง โอ้โหรุ่นนี้รอบจัดดีว่ะโอเคไม่มีกระเด็น มีท่อระบาย ลมดันไม่มีนะครับโอ้สุดยอดเดี๋ยวเร่งอีกทีนึงก่อน อ่าติดมือดี โอเคครับเดี๋ยวไม่ใดไม่อัน ไม่อัน นี่ดับ สวิตช์ไว้ต่อดับ ดับนี่เลยอ่าโอ้โหแรงอัดแรงเบี่ยงดีมากตัวนี้แจ๋วครับ